สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องน้อง Oulongxan อีกแล้ว มื้อนี้น้องอูมีข่าวดีสิมาบอกทุกคนก็คือ อูได้เงิน YouTube แล้วเด้อทุกคนเป็นเงินก้อนแรกของ YouTube แล้วก็สิมาอธิบายปัญหาต่างๆของอูที่อูได้เจอมาเกี่ยวกับ YouTube แล้วก็อยากมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้เนาะโดยเฉพาะแบบคนที่อ่าเป็น YouTube ลาวเนาะโดยเฉพาะคนที่เฮ็ด YouTube เกี่ยวกับประเทศอยู่ประเทศลาวสิหั้นนะเออว่าเออปัญหามันมีอิหยังแหน่ตอนช่วงที่น้องอูเฮ็ดมันมีปัญหาหลายอย่างเลยสิหั้นนะก็เลยสิมาบ่แม่นมาแบ่งปันดอกมาบอกมาเล่าสู่ฟังเนาะเออมาเล่าสู่ฟังแบบว่าเออมันมีเนาะของน้องอูมันมีปัญหาแบบใดแบบใดก็คือน้องอูได้เงิน YouTube แต่ว่าบ่ได้หลายอะทุกคนสิว่าได้หลายอะมันก็หลายเดะมันก็หลายสำหรับน้องอูแต่ว่าน้องอูก็บ่ได้หลายของเท่าของเอื้อยนาเออน้องอูก็บ่ได้หลายเท่าของเอื้อยนาแล้วก็ได้แต่ครึ่งหนึ่งของเอื้อยนาซื่อๆซี้หั้นนะแล้วน้องอูก็ได้เงินละอ่าน้องอูได้เอาไปให้พ่อแล้วครึ่งหนึ่งน้องอูเอาเงิน YouTube ก้อนแรกของน้องอูครึ่งหนึ่งให้พ่อแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งน้องอูเก็บไว้เอาไว้อ่าซื้อกล้องแต่ว่ายังบ่พอซื้อกล้องดอกน้องอูก็สิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อให้มันได้กล้องแล้วอ่าน้องอูก็สิมาขอบใจเด้อทีแรกน้องอูก็จะขอบใจทุกๆคนก่อนขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนที่แบบว่าเออให้การติดตามช่องน้องอูแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเลยเฮ็ดให้น้องอูมีรายได้เนาะและก็ขอบใจอ้ายอันแน่ขอบใจอ้ายอันแน่ที่สุดเลยก็คือแบบคันถ้าบ่มีอ้ายอันแน่ก็บ่มี เอฟ ซี ผู้ใดหรือว่าบ่มีคนผู้ใดที่แบบว่ารู้จักน้องอูซี้หั้นนะคือน้องอูก็ดีใจได้ที่แบบว่าตัดสินใจแบบว่าเออรู้จักกับอ้ายอันแน่ในมื้อนั้นก็เลยเฮ็ดให้เราได้มีมื้อนี้หั้นนะแล้วก็ขอบใจผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนหั้นแหละขอบใจแม่ขอบใจแม่นี่ก็ขอบใจแม่เป็นพิเศษเลยขอบใจแม่จันเพราะว่าแม่จันนี่ก็เป็นคนที่แบบว่าเออให้กำลังใจน้องอูตลอดแต่แบบตอนไปหาน้องอยู่เทิงภูเนี่ยนะบางเทื่อน้องอูก็บ่ได้อยากไปทุกคนมันไกลมันร้อนเนาะแม่ว่าไปไปไปเพื่อคลิปเพื่อคลิปเพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งอีแม่สิก็ขอบใจแม่ที่สุดเลยที่เป็นกำลังใจให้ตลอดบ่ว่าสิเจอปัญหาหยังก็คือแบบแม่นี่อยู่เคียงข้างมาตลอดเลยแล้วก็ขอบใจเอื้อยนาขอบใจเอื้อยนาเอื้อยนาปักเสหั้นนะน้องนาพาทัวร์หั้นนะคือแบบขอบใจเราเลยคือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือให้อูเนาะแล้วก็คนนี้ขอบใจคนนี้เลยคือขอบใจโจโจ้เนาะขอบใจโจโจ้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิขึ้นช่องเราไว้ให้เบิ่งนี่ขอบขึ้นช่องเราไว้ให้เบิ่งเด้อคือแบบเราก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยน้องอูที่ให้เฮ็ดให้น้องอูได้เงินเนาะแล้วก็ขอบใจตากล้องเนาะคือแบบน้องอูไปไสบางเทื่อจะมีตากล้องไปถ่ายให้ฟรีๆอันนี้หั้นนะก็คือขอบใจตากล้องนำแล้วก็ขอบใจเขาน้องตุ๊กน้องแฟดขอบใจหมู่เพื่อนทุกๆคนบ่ว่าสิเป็นหมู่เพื่อนผู้ใดที่เข้าคลิปกับน้องอูเนาะก็ขอบใจเมิดทุกผู้ทุกคนที่แบบว่าเออมาเข้าคลิปกับเราเฮ็ดให้คลิปเรามีความม่วนซื่นเฮ็ดให้คลิปเรามีคนเข้ามาเบิ่งหลายซี้หั้นนะก็ขอบใจหมดทุกผู้ทุกคนแล้วก็น้องอูสิมาเว้าให้ฟังคือ ทุกคนเห็นบ่ สองสามมื้อที่น้องอูโพสต์เศร้าอยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook หั้นนะ โพสต์เศร้าอยู่ใน Facebook แล้วก็น้องอูเคยโพสต์อยู่ใน YouTube ว่าน้องอูสิกลับมาเฮ็ดคลิปอีกหลังจากที่น้องอูแก้ปัญหาได้ซี้หั้นนะ ก็คือปัญหาของเงิน YouTube นี่แหละ ตอนนั้นน้องอูโพสต์เศร้าไปย้อนว่าอ่าน้องอูไปยืนมันบ่ได้พินเด้อทุกคน คือน้องอูบ่ได้พิน คือนี่น้องอูยืนยันตัวตนได้ฮอดที่แบบได้เงินนี่คือเฮาน้องอูบ่ได้ใช้พินเด้อทุกคน น้องอูใช้อ่าพาสปอร์ตกับบัตรประจำตัวยืนยันตัวตน เพราะว่าอ่ามันเป็นน้องอูเฮ็ดนี่มันเป็นช่วงโควิดเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่เฮาบ่ได้พิน เพราะว่ามันบ่มีการขนส่งอิหยังเลย น้องอูไปถามไปรษณีย์อิหยังอิหยังก็บ่มีเครื่องมาซี้หั้นน่ะ ถ้าพินมาตั้งว่า สองสาม เดือนอิหยังก็บ่ได้พินซี้หั้นน่ะ แต่แบบเฮามีเงินอยู่ YouTube แต่เฮาบ่สามารถเอาออกได้ญ้อนเฮาบ่สามารถยืนยันตัวตนได้หั้นน่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเลขรหัสพินเนาะ แล้วทีนี้น้องอูก็ไปซอกได้อีกอ่าตัวหนึ่งที่แบบว่ามันยืนยันตัวตนผ่านด้วยรหัสพาสด้วยพาสปอร์ตกับรหัสบัตรบ่รหัสบัตรประจำตัวเป็นบัตรประจำตัวเนาะถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ยืนยันตัวตนอิหยังหั้นแหละ แล้วน้องอูยืนยันไปมื้อวันพฤหัสแล้วนี้แล้วก็ยืนยันได้ แล้วเงินมันเข้าแล้วน้องอูหั้นทีแรกหั้นน้องอูใส่เป็นบัญชีธนาคาร น้องอูใส่บัญชีธนาคารแล้วทีนี้มันมีปัญหาคือว่าน้องอูเฮ็ดไปแล้วมันเฮ็ดไปเฮ็ดไปน้องอูก็บ่มีประสบการณ์เนาะ มีแค่ถามเขาเจ้าแล้วก็มาเฮ็ดถามเขาเจ้าแล้วก็มาเฮ็ดซี้นะ แล้วมันแบบว่าอันมันยังแบบว่าคำเราไม่สามารถชำระเงินให้คุณได้เนื่องจากคุณไม่ได้ยืนยันตัวตนมันเว้าแนวนี้ น้องอูก็เลยคิดว่าเออมันเป็นแนวนี้แล้วน้องอูให้โจโจ้ช่วย แล้วโจโจ้ไปใส่รหัสอันแล้วโจโจ้ก็ใส่ยืนยันให้แล้ว แล้วบัดนี้โจโจ้ไปใส่อัน Western Union แล้วทีนี้เงินถ้ามันบ่เข้า Western Union แต่มันมาเข้าอยู่บัญชีธนาคารของที่อูใส่ แต่ว่าอูอะน่ะมันเป็นความโง่ของอูเองแหละ เออบ่แม่นความโง่ โง่ เออโง่โง่โง่ <laughs> มันเป็นความโง่ของอูเองแหละที่แบบบ่เข้าใจเรื่องเงิน YouTube หั้นนะแบบน้องอูคิดว่าใส่ยืนยันชำระตัวตนแล้วมันต้องชำระเงินให้เฮา มันมีมันมีเลขใบบิลอัน Google หั้นน่ะ มันมีเลขใบบิลชำระเงินมาให้น้องอู แต่เงินบ่เข้าบัญชีธนาคารบ่เข้าบัญชีของน้องอูหั้นนะ น้องอูแล้วตกใจว่าเออเป็นหยังบ่เข้ากูใส่หยังผิดบ่วะซี้หั้นนะ แล้วน้องอูก็ไปไล่ที่ตัวเองเบิ่งเบิ่งที่ตัวเองอ่าใส่น้องอูเคยถ่ายถ่ายแคปแคปแคปเวลาน้องอูใส่น้องอูถ่ายแคปแคปแคปไว้เนาะ แล้วน้องอูก็ใส่ถูกหมด แล้วน้องอูก็แปลกใจว่าเออมันเป็นหยังเงินมันบ่เข้าซี้หั้นนะ แล้วน้องอูก็ไปเลาะถามแต่ละคนแต่ละคนที่เขาเจ้ามีประสบการณ์หั้นนะ เขาเจ้าก็บอกว่าแล้วก็ไปเลาะอ่านอยู่ใน YouTube แต่เขาเจ้าก็บอกว่าต้องรอท่าวันที่ยี่สิบสองขึ้นเมือ เออ แล้วเงินมันจั่งสิเข้าบัญชีซี้หั้นนะ หรือว่าท่าประมาณ สามสี่ มื้อเขาเจ้าก็ว่าซี้แล้วเงินสิเข้าบัญชี น้องอู่ก็ท่ามาสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อมันก็บ่เข้า น้องอู่ก็น้อยใจเดะน้อยใจว่าเออเป็นหยังเงินมันบ่เข้าเป็นหยังเงินบ่เข้า แล้วมื้อนี้นอนอยู่ซื่อเข้าไป บี ซี แอล วัน เข้าไปกดอยู่ในเงินอยู่ในบัญชีนะ เห็นเงินเข้าดีใจขนาดก็แม่นความเขาเจ้าว่า เพราะว่าทุกๆวันที่ยี่สิบสองอันของวันที่ยี่สิบสามมันเด้อนะ เงิน YouTube มันจะชำระให้เราอะนะน้องอู่มันไปตื่นตระหนกตกใจเองเออมันก็เป็นย้อนความที่แบบเราบ่ฮู้เนาะเราบ่เคยได้เงิน YouTube จักเทื่ออันนี้มันเป็นเงินก้อนแรกเราก็เลยแบบงงๆ <laughs> เบิ่งไปโพสต์อยู่ Facebook เศร้าว่าซั่นเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งเดี๋ยวว่าโพสต์หยังเศร้าลงไปได้โพสต์อีหยังแหละภาวนอกภาวนา คือแบบน้องอู่มันคิดว่าบ่ได้เงินละน้องอู่มันคิดว่าอีตนแม่นะแบบว่าแม่ตั้งใจกับตัวเองเอาแท้ว่าแบบตั้งใจแบบว่าไปถ่ายคลิปอีหยังนำสุดท้ายแล้วแบบเฮ็ดไปแล้วมันบ่ได้เงินซี้หั้นนะแล้วคิดตอนนี้แล้วคิดน้อยใจตัวเองแล้วคิดว่าเออเป็นย้อนกูเองกูใส่ผิดเองแล้วมันเลยเงินบ่เข้าอันเด้ออันนั้นติไปโลเล แต่แท้จริงแล้วตัวเองบ่ฮู้ <laughs> โคตรตลกเลย <laughs> แต่แท้จริงแล้วตัวเองบ่ฮู้โคตรตลกเลยนะแบบแนวเราบ่มีแนวเราบ่มีประสบการณ์มาก่อนเนาะเราก็เลยบ่ฮู้เออแต่บัดนี้น้องอู่ฮู้ละมีประสบการณ์หนักแน่นแล้ววันนี้นะฮู้ละบ่จำเป็นต้องมีพินก็สามารถอ่าเอาเงินออกจาก YouTube ได้เพราะว่ายืนยันตัวตนผ่านพาสปอร์ตกับอ่าบัตรประจำตัวเนี่ยน้องอู่ฮู้แล้วบัดนี้นะแบบมันบ่ต้องมีปัญหาอิหยังแล้วสิ <laughs> ก็คือสิแหละทุกคนน้องอู่ก็ได้เงินแล้วเนาะคือน้องอู่ก็ได้เงินแล้วได้ได้บ่หลายได้ก็สิว่าคันสิเทียบว่าได้หลายบ่ก็สิเทียบใส่ของคนอื่นที่ได้หลายมันก็บ่หลายเนาะแต่ถ้าเทียบใส่ของที่เราเฮ็ดมันก็ได้หลายแล้วเพราะว่าอันน้องอู่น้องอู่เฮ็ดก็ถือว่าน้องอู่อันบ่ได้ลงทุนแบบว่าอ่าไปเที่ยวไกลๆหั้นนะน้องอู่ก็ถ่ายแค่แบบอยู่บ้านอันใดแบบชีวิตประจำวันเราจั่งซี้นะมันก็ได้แล้วก็แต่น้องอู่ขอบ่ขอเปิดเผยจำนวนเงินเนาะแล้วแบบน้องอู่ได้มาน้องอู่อ่าไปแบ่งแบ่งออกครึ่งหนึ่งเลยแบ่งออกครึ่งหนึ่งให้พ่อให้พ่อเอาเงินให้เอาเงินให้พ่อกับแม่เนาะแต่ว่าน้องอู่บ่ได้ถ่ายคลิปเลยทุกคนน้องอู่ฟ้าวเอาไปให้พ่อ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายตื่นเต้นแฮง <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่ว่าเอาให้พ่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือน้องอู่ว่าหั้นแหละเอาไว้ซื้ออันเอาไว้เป็นทุนแล้วก็เอาไว้ซื้อกล้องเพราะว่าน้องอู่อยากได้กล้องแต่ว่าเงินหั้นยังบ่พอซื้อกล้องดอกแต่ว่าน้องอู่ก็เก็บไว้แล้วก็พยาพยายามสิเฮ็ด YouTube ต่อไปแล้วก็สิเอาเงินนั้นทอนแล้วก็ให้มันซื้อกล้องได้ <laughs> ก็ประมาณนี้สิมาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังประมาณนี้ก็คืออยากแนะนำให้คนที่แบบว่าอันเฮ็ด YouTube อยู่ในลาวนี่นะคืออ่าบ่ต้องตกใจว่าถ้าพินมันบ่มาแล้วจะมีจะเฮ็ดแนวใดหั้นนะเพื่อแบบให้มันได้เงินหั้นนะคือมันบ่มีปัญหาแค่ยืนยันตัวตนผ่านพาสปอร์ตกับบัตรประจำตัวก็ได้เงินคือน้องอูเฮ็ดนี่แต่ว่าก่อนสิได้เงินเราก็ต้องเฮ็ดคลิปก่อนเนาะคือหลายๆคนมักเจอปัญหาแบบว่าคือน้องอูเห็นหลายๆคนที่แบบเออเจอปัญหาแบบว่า คลิปยอดวิวน้อยแล้วบ่อยากเฮ็ดซี้หั้นน่ะ คือแบบเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วยอดวิวมันน้อยแล้วบ่เฮ็ด เออซี้หั้นน่ะ คือบ่อยากขอบ่อยากให้บ่อยากให้ท้อเนาะ คือแบบอยากให้เฮ็ดต่อไป คือน้องอู่ก็ท้อคือกัน เพราะว่าบางคลิปก็ยอดวิวแค่น้อยเดียวหั้นนะ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยัง ก็น้องอู่ก็เฮ็ดต่อไป ญ้อนเหตุผลที่ว่าคันถ้าว่าเราเฮ็ดไปแล้วมันมันแบบว่ายอดวิวน้อยก็ถือว่ามันบ่เป็นหยังหั้นนะ คือแบบเราบันทึกชีวิตเราไว้แบบ เออลองลองบันทึกชีวิตเราไว้แบบเราเฒ่าๆไปแล้วเรากลับมาเบิ่งคลิปเราก็ยังเออตอนนี้เราเฮ็ดอันนี้เนาะ ตอนนี้เราเฮ็ดอันนี้เนาะจั่งซี้หั้นนะ ก็คือบ่อยากให้ทุกคนท้อเนาะ สู้ต่อไป จั่งใดก็เฮ็ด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 ไปหั้นแหละ คือน้องอู่ก็ถือว่ามาฮอดมีขั้นนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ก็คือว่าเออประสบผลสำเร็จเลย ก็ขอบใจทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องอู่เนาะ ถึงว่ามันจะบ่ค่อยมีสาระปานใดก็ตาม <laughs> แบบมันก็บ่ค่อยมีสาระปานใดก็ตาม แต่บางคลิปก็อาจจะให้ความรู้บางอย่าง เออเออประมาณนั้น ในแบบนี้น้องอู่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปซี้แหละ ก็คือน้องที่น้องอู่เคยเว้าไปหั้นแหละ แบบถ้าว่าน้องอู่บ่รู้จักอ้ายอันแน่ในมื้อนั้นก็คือสิทุกคนก็สิบ่รู้จักน้องอู่ในมื้อนี้ สุดท้ายก็ยังอยากขอขอบใจอ้ายอันแน่คือเก่า คือแบบอ้ายอันแน่ก็ยังเป็นคนที่จุดริเริ่มให้เออน้องอู่มีมื้อนี้ได้ซี้หั้นนะ ก็ขอขอบใจอ้ายอันแน่อีกเทื่อหนึ่ง คือหลายคนถามว่าอ่าติดต่ออ้ายอันแน่ได้บ่อันเดออันเดอหั้นนะ คือมักมักมีคนมักคอมเมนต์หั้นนะ ก็คือน้องอู่ก็ติดต่ออ้ายอันแน่ก็ปกติหั้นเด้อทุกคน คือแบบน้องอู่มีเรื่องหยังอยากถามเลาน้องอู่ก็แชตไป คันถ้าน้องอู่บ่มีเรื่องหยังสิถามน้องอู่ก็บ่ได้แชต เพราะน้องอู่ก็รู้ว่าอ้ายอันแน่เลาก็บ่ได้ว่าง เลาก็คาเวียกซี้หั้นนะ คือแบบเราสิแชตไปรบกวนเพิ่นมันก็บ่ได้เนาะ ถ้าเรามีเวียกมีงานอิหยังเราก็แชตไปได้ตลอด อ้ายอันแน่เลาก็ให้คำปรึกษาเราได้ตลอดนะ เลาก็ยังเป็นอ้ายที่ดี เป็นพี่ชายที่ดีคอยแนะนำได้ตลอด เราเออเรานิสัยดีเรา friendly อยู่แล้วหั้นนะ ก็คือนี่แหละน้องอู่ก็ขอขอบใจซี้แหละ แล้วก็ขอขอบใจโจโจ้ ขอขอบใจเอื้อยนา ขอขอบใจมือกล้อง ขอขอบใจหมู่เพื่อนเมื่อทุกคน ขอขอบใจมีซื่อ ขอบใจเมจี ขอบใจลุยลุยขอบใจอ่ารถรถ แล้วก็ขอบใจน้องตุ๊ก ขอบใจน้องแฟด ขอบใจแม่จัน ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาในช่องน้องอู่เนาะ ที่แบบมาแสดงหรือว่ามาเข้าคลิปกับน้องอู่ซี้หั้นนะ คันถ้าบ่มีทุกคนก็บ่น้องอู่ก็บ่ได้ฮอดขั้นนี้หั้นนะ คือน้องอู่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อแบบว่าให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็เบิ่งเนาะ แล้วก็เออประมาณนี้ทุกคน น้องอู่ก็เว้าหลายอะเดะนี่ <laughs> คือแบบตื้นตันใจแฮงแบบได้เงินเดะ ก็แบบตื้นตันใจแฮงถึงว่ามันเป็นนั่นน้องอู่ก็ภูมิใจซี้หั้นนะที่แบบตัวเองเฮ็ดได้จั่งซี้ แล้วก็อ่า <sighs> ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະທຸกคน <laughs> เว้าหยังบ่ออกอะได้บัดนี้นะ เว้าหยังบ่ออกเลย อึ้งนี่ลืมขอบใจอีกผู้หนึงเลย ขอบใจไอ้ปอนเด้อ ขอบใจไอ้ปอน เราเป็นอาจารย์สอน YouTube นะ อืม เราก็ให้คำแนะนำน้องอูหลายเลยแหละ เดี๋ยวน้องอูสิติ้งช่องเราไว้ให้เบิ่งเด้อ ไอ้ปอนนะ เดี๋ยวทุกคนก็เข้าไปเบิ่งช่องเราได้ เราจะสอนเกี่ยวกับ YouTube อีหยังทุกอย่างหั้นแหละ คือ คือน้องอูเว้าหั้นแหละ คือถ้าไผจะเริ่มเฮ็ด YouTube ก็พยายามเฮ็ดต่อไปอย่าท้อสินะ <laughs> นี่ก็พยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป ขั้นแรกของเขาก็คือเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปมาแหละ คือแบบน้องอูก็บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เป็นคนที่เฮ็ดคลิปเก่งก็คือทุกคนเห็นหั้นแหละ ตัดต่อน้องอูก็บ่ได้เก่งอีหยังน้องอูก็บ่ได้เก่งบ่ได้เก่ง แต่ว่าน้องอูก็บ่ได้ละความพยายามเนาะ น้องอูก็สู้ต่อไปถึงว่ามันมื้อนี้เราอาจจะตัดต่อบ่เก่ง แต่ว่าเราก็อนาคตอาจจะบ่แน่เนาะ <laughs> อาจเรียนค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีอ่าพรสวรรค์ด้านการตัดต่อด้านการอันนี้เนาะ เดี๋ยวมันสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้สินะ ไอ้คลิปนี้น้องอูก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เกี่ยมพบกับช่องน้องอูไว้ใหม่ <laughs> ว่าน้องอูสิเฮ็ดคลิปหยัง มีนัดกันกับน้องรถอยู่ว่ากับรถอยู่ว่าสิพากันไปถ่ายคลิปแถวธาตุหลวงให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อ อันนี้น้องอูก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.